เรียนท่านผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน ในวันนี้คุณครูขอนำเสนอการเรียนการสอนออนไลน์มิติใหม่ของโรงเรียนวรมงคล สารจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวรมงคล
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนักเรียนทุกคน ดิฉันนางสาวสมหมายภูมิมาผู้อำนวยการโรงเรียนวรมงคล สืบเนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลกระทบทั้งทางด้านเศรษฐกิจครอบครัวและที่สำคัญมีผลกระทบมากโดยเฉพาะเรื่องการเรียนของเด็กๆในทุกระดับชั้น ทางโรงเรียนวรมงคลได้ดำเนินการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนใหม่แบบออนไลน์ เนื่องจากนักเรียนไม่สามารถมาเรียนออนไซต์ได้ที่โรงเรียน โดยทางโรงเรียนให้ความสำคัญทั้งทางด้านวิชาการและทักษะการดำเนินชีวิตประจำวัน ในขณะที่นักเรียนอยู่ที่บ้านกับผู้ปกครอง ทางโรงเรียนจึงต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่ได้ให้การสนับสนุนส่งเสริมการเรียนของนักเรียนให้มีประสิทธิภาพตามศักยภาพของนักเรียน แบบออนไลน์มาแล้วระยะหนึ่ง และได้มีการประเมินผลการเรียนการสอนไปแล้วนั้นในลำดับขั้นต่อไปทางโรงเรียนได้ดำเนินการปรับเปลี่ยน การเรียนการสอนมิติใหม่โดยใช้แอปพลิเคชันเข้ามาช่วยแต่เรายังคงให้ความสำคัญในเนื้อหาบทเรียนด้วยทักษะกระบวนการเรียนรู้พลังห้าด้าน และเสริมกิจกรรมทักษะ ในการดำรงชีวิตควบคู่กันไปอย่างต่อเนื่องและหลากหลายในรูปแบบของตลาดวิชาการเด็กๆสามารถเข้าไปเลือกเรียนเองได้ตามรายวิชาพิเศษที่คุณครูได้จัดสรรไว้ ผู้เรียนจะได้รับความรู้ตามเป้าหมายและตัวชี้วัดทักษะชีวิตอย่างครบถ้วน และส่งเสริมศักยภาพของนักเรียนที่มีพรสวรรค์ ในรายวิชาพิเศษต่างๆโดยสร้างกิจกรรมและวิธีการเรียนรู้เพื่อตอบสนองการใช้ชีวิตร่วมกัน สุดท้ายนี้ทางโรงเรียนวรมงคลขอขอบคุณท่านผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือได้เป็นอย่างดีสมกับคำว่าผู้ปกครองเป็นฐานสานสายใยให้ลูกรัก ทางคณะผู้บริหารและครูโรงเรียนวรมงคลจะช่วยกันนำพาบุตรหลานของท่านให้ผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปด้วยกันอย่างมีประสิทธิภาพต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ไทม์ไลน์ One Day แห่งการเรียนรู้มิติใหม่ ช่วงเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกายี่สิบนาทีจะเป็นช่วงเวลาโฮมรูม ซึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาพบปะระหว่างคุณครูและนักเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนในคาบที่หนึ่ง จากนั้นเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีจะเป็นการเรียนการสอนในภาคเช้านะคะ เราจะทำการเรียนการสอนผ่านแอปพลิเคชัน ช่วงเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีจะเป็นการเรียนการสอนในภาคบ่าย และหลังจากนั้นจะเป็นช่วงเวลา After Class ในเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีจะเป็นการเลือกเรียนตามความถนัดของนักเรียนและความสนใจของนักเรียน ในช่วงเวลานี้เราจะมีกิจกรรมที่เรียกว่ากิจกรรมตลาดนัดวิชาการ Application for Learning หนึ่ง การติดต่อกับครู เราจะส่งนักเรียนสามารถติดต่อทาง ไลน์ หรือ คิว อาร์ Code สอง การเข้าเรียนออนไลน์นะคะ จะมีสองช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกคือผ่าน ไลน์ และช่องทางที่สองผ่าน Google Meet และในขั้นตอนการทำแบบฝึกหัดนะคะ เราจะมีแอปพลิเคชันต่างๆเข้ามาช่วยในการทำแบบฝึกหัด ไม่ว่าจะเป็นแอป TikTok Line Worksheet Google Form และ Padlet ช่วงเวลา Homeroom นะคะ จะเป็นช่วงเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกายี่สิบนาที ที่ทางคุณครูและนักเรียนได้พบปะกัน เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนการสอนในคาบที่หนึ่ง กิจกรรมการเรียนการสอนของเราค่ะ เราจะนำแอปพลิเคชันต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมการเรียนการสอน After Class ตลาดนัดวิชาการนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่นักเรียนสามารถเลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจของนักเรียน และนี่คือผลงานที่นักเรียนเข้าประกวด Speech Contest
Hello everyone, my name is Prakaido Samarkhet. I am from grade six slash two. Today I'm going to talk about my gratitude for the people who played an
Good afternoon, teachers and everyone. It's my pleasure to introduce myself. My name is Kamonwan Jonier Klang. I am in grade to introduce myself. My name is Kamonwan Jonier Klang. Good afternoon, teachers and everyone. It's my pleasure.
ไทม์ไลน์การวัดและประเมินผลปลายภาคเรียน ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ประกาศผลคะแนนเก็บ ยี่สิบ คะแนน วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ถึงวันที่ แปด ตุลาคม เป็นการดำเนินการวัดและประเมินผลแบบยืดหยุ่น วันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคม กำหนดปิดภาคเรียน และวันที่ สิบแปด ตุลาคม เป็นการประกาศการวัดและประเมินผลของนักเรียนทุกระดับชั้น ตารางและรูปแบบการวัดผลและประเมินผลปลายภาคเรียน ทางโรงเรียนจะจัดส่งกำหนดเนื้อหา และตารางการวัดผลและประเมินผลให้กับนักเรียน จากนั้นเราจะดำเนินการวัดและประเมินผลผ่านแอปพลิเคชัน Google Form และ Live Worksheet ค่ะ สุดท้ายนี้ทางโรงเรียนวรมงคล ขอแสดงความห่วงใยมายังผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน เราพร้อมที่จะพัฒนาศักยภาพของนักเรียนอย่างเต็มความสามารถ ขอบคุณค่ะ